สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะมื้อนี้ฟางก็พามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศเกี่ยวข้าวอีกคือเก่านะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกหลายเจ้าเลยค่ะ ตอนนี้จะเป็นนาทุ่งใหญ่ของเพิ่นอีกเจ้าหนึ่งค่ะยี่สิบสี่ไร่นะคะมื้อนี้เฮารถน้อยก็จะต้องเกี่ยวหมดมื้อค่ำอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ลงตั้งแต่แปดโมงเช้าจนก็ลงเจ็ดโมงครึ่งมั้งค่ะแล้วฟางมาส่งข้าวแปดโมงก็เกี่ยวได้ห้องหนึ่งแล้วไร่หนึ่งนะคะ นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่ค่ะ เห็นบ่คะรถอยู่นู่นอยู่ไสล่ะ <laughs> บอกว่ารถอยู่นู่นแต่ว่าอยู่ไสบุอยู่นู่นค่ะ อาทิตย์แล้วไปเดี๋ยวฟางเก็บบรรยากาศการเกี่ยวข้าวมาฝากพี่ๆนะคะบ๊ายบาย ไปค่ะก่อนเกี่ยวข้าวกะ เก็บกระเจี๊ยบนะคะ ขอเพิ่นแล้วนะคะเจ้าของนาเพิ่นบ่กินค่ะ มันเกิดเอง แล้วก็มีนู่นอีกกอหนึ่งต้นใหญ่เลยค่ะ นี่กอน้อยเราก็จะเก็บไป ไว้ถ้าต้มน้ำเนาะค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆฟางชอบ เกี่ยวข้าวปีใดฟางก็จะได้กระเจี๊ยบกลับด้วยค่ะ เพราะว่าท่งใดที่เพิ่นบ่กินฟางก็จะขอเพิ่น แต่ถ้าเพิ่นเอาอยู่ฟางก็บ่เอาของเพิ่นเด้อค่ะ แต่ถ้าเพิ่นบอกว่าเอาเลยเอาเลย ฟางก็จะเอา รถเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่โน่นค่ะ มันก็จะตัดเป็นดอกไปเลย เดี๋ยวค่อยไปแกะเอาอยู่บ้านนะคะ ให้ยายแกะให้ จะหนีบมันกรรไกรเข้าบ่บุ หนีบไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวขอเก็บกันนะคะ ค่ะหลังจากที่ฟางบอกว่าฟางมาเกี่ยวข้าวฟางก็ได้กระเจี๊ยบกลับไปนะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วค่ะ นี่ ตัดไว้อย่างเดียวแต่ว่าต้องมาเก็บอีกทีหลังค่ะ ว่าจะให้ตัดแล้วใส่ถุงใส่ถุงมันจะช้าเนาะค่ะ ก็เลยตัดตัดตัดทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ ได้ถุงหนึ่งแล้วค่ะ เฉพาะกอนี้ต้นนี้เนาะค่ะ พู้นเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่พู้นค่ะ ฟางขอให้อ้ายอีกคนมาช่วยเพราะฟางอยากตัดกระเจี๊ยบ งานเกี่ยวข้าวก็ต้องเกี่ยวกระเจี๊ยบก็อยากได้เนาะค่ะ ไปค่ะ เก็บกัน เกี่ยวข้าวก็หาแนวเอาไปต้ม กินหวานหวานเปรี้ยวๆก็ดีแล้วค่ะ แซ่บมากเลยเวลาเมื่อยเมื่อย มาค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีขนน่ะ ปากมือเจ็บอยู่เด้อค่ะ เก็บค่ะ บัดทีนี้เก็บเสร็จก็ไปต้นอื่นค่ะ เพราะต้นนี้พอแล้ว ฟางก็เอาเฉพาะดอกใหญ่ๆแก่ๆแล้วเนาะค่ะ พวกดอกอ่อนๆก็เก็บไว้ให้เขาใหญ่ต่อไปค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดอกที่แก่แล้ว จะประมาณนี้เลย ไปค่ะ เช้านี้ก็เกี่ยวอยู่นี่ค่ะ รอบนั้นเกี่ยวทุ่งนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าฟางลืมวัด ตอนนี้ฟางก็เลยทำการเดินวัดนากันค่ะ นี่พี่เห็นปะคะ วัดนากันนี่ รถก็เกี่ยวอยู่นะฝั่งตรงข้ามอีกที่หนึ่งค่ะ มื้อนั้นที่เกี่ยวนี่บ่ได้เอาเครื่องวัดมานำนะคะ บ่ได้เกี่ยวให้เพิ่นเทิงหมด มันก็ต้องวัดใหม่ค่ะ ทุกเที่ยจะเกี่ยวให้เพิ่นหมด แต่ว่าเพิ่นเอารถคนอื่นด้วย แล้วเพิ่นก็เกี่ยวนำเราแค่แบบสองไร่เนาะค่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าในสองไร่นี้มันสิตกจักไร่ ก็เลยต้องมาทำการเดิน เดิน เดิน จะได้ลงบิลไว้นะคะให้เรียบร้อย ทุกเทื่อฟางก็จะเก็บไอ้ในการที่บ่รู้ว่าไร่ใดเท่าใด ก็จะมาเก็บทีหลังหลังงานเกี่ยวเสร็จนะคะ เพราะว่าจะได้นำเก็บทีเดียวบ่ได้เก็บเปิดเครื่องหลายมื้อเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้มันก็คือว่าได้มานี่แล้วว่าง ก็เลยเดินเลยดีกว่า ไปค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งนี้ค่ำอีกแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าทุ่งนี้ยี่สิบสามไร่ เสร็จแล้วค่ะในการย่างวัดนามื้อนี้นะคะ นี่ก็จะได้สองไร่สองงานค่ะ เจ็ดสิบแปดตารางวา แต่ว่าตอนเก็บเงินก็จะได้ตีแค่สองไร่ครึ่งค่ะ สองไร่สองงานเนาะค่ะ เพราะว่าหนึ่งไร่มีสี่งานเนาะค่ะ นี่ก็ส่ำสองไร่ครึ่ง นี่ประมาณนี้ค่ะ เลย ก็ไร่นี้ค่ะ ลงไปนู่น ไร่นู่นค่ะ จนสุดนู่นเลย นู่นนู่น แกนู่นค่ะ เห็นบ่คะ เสานู่นเลยค่ะ สองไร่ครึ่ง ไปค่ะ เราไปเกี่ยวข้าวกัน เก็บข้าวค้างกันต่อนะคะ ค่ำไปอีกมื้อแล้วค่ะ กำลังเกี่ยวข้าวอยู่เลย แล้วค่ะ แล้วเจ้านี่ก็จะลงข้างหน้าต่อค่ะ ก็จะลงเจ้านี่ต่อเลย เสร็จนี่ก็เดินทางอีกค่ะ
ค่ำนี้เราก็ต้องเกี่ยวค่ะ แต่ว่าตอนนี้รถแค้นข้าวแล้ว มื้อนี้เร่งงานเยอะไปนิดนึง กินข้าวไปหลาย ตอนนี้แค้นละค่ะ แน่นละ เฟียงติดคอ ไอ้ ติดตรงลำเลียงข้าวเนาะค่ะ ก็เลยใช้ศัพท์ง่ายง่ายว่ารถแค้นข้าว เฮ้ย เจอข้าวนี่ไปก็ มื้อนี้แทบจะบ่ได้พักเลยค่ะ ยาวยิ่งยาวเลย เสร็จนี่ลงลงลง ตอนนี้คืนนี้ก็ยังต้องอีกยาวไกลเลย ข้าวเพิ่นงามนะคะ รวงสวยเชียว คืนนี้เราสิจบอยู่ที่จักโมงยามน้อ เจ้าของนาแต่ละเจ้าพากันเร่งอยากเกี่ยวอยากเกี่ยวเขียวบักคักเลย อยากให้ลงก่อนลงก่อน <laughs> จักสิหมุนไปทางใดค่ะ ลางเทื่อก็อยากแยกร่าง แต่มันแยกบ่ได้เด้อรถเกี่ยว <laughs> มันก็ต้องค่อยเอาทีละเจ้าติดติดกันไปก่อนเนาะค่ะ รถเกี่ยวของฟาง ฟางบ่ได้รับคิวรับจองผู้ใดเด้อค่ะ ลงนาไผใกล้ใกล้บอกฟางก็เกี่ยว แต่ถ้านาไกลจากตรงที่เกี่ยวอยู่ แล้วยังมีเจ้าอื่นอยู่ ฟางก็ต้องขอเก็บที่เจ้าข้างข้างกันให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะ ถ้าบ่มีเจ้าใดแล้วถึงจะไปให้เพิ่นได้ ก็บ่อยากรับปากคิวให้ผู้ใดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเก็บงานข้างข้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เราสิเที่ยวย้ายรถย้ายรถไปหั้นไปนี่มาบ่ไหวค่ะ เสียเวลาค่ะ นี่ล่ะ ยาวไปค่ะคืนนี้ สู้ไปนำกันค่ะ ข้าว ข้าวตาย
มีรถเกี่ยวก็บ่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ถ้าบ่ร้างก็ติด ถ้าบ่ติดก็ต้องเปลี่ยน ถ้าบ่เปลี่ยนก็น้ำมันหมด รถเกี่ยววนอยู่ส่ำนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังดึงฟางข้าวเนาะค่ะ หรือว่าเฟียง ภาษาอีสานเพิ่นจะเอิ้นว่าเฟียงนะคะ ออกจากตรง
ข้อเกี่ยวค่ะ ข้อหัวที่มันเฟียงลำเลียงขึ้นไปนะคะ เห็นบ่คะนี่แหละตรงข้อ ที่ว่าเวลาเราเกี่ยวแล้ว มันจะเอาฮวงขึ้นไปแล้วก็ไปกองเม็ดข้าวข้างในข้างเทิงนี่เนาะค่ะ แล้วกับตรงที่มันรูดเม็ดข้าวออกแล้ว มันก็จะออกตูดอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เรียบร้อย ไปค่ะ เราจะต้องได้เปลี่ยนใบมีดเนาะค่ะ ใบมีดทั้งแถบนี้เลย
มาทั้งคมของเก่านี่ละคมภาคของเรา
หนักเลยงานนี้ เพราะว่า
ของเก่าคมจั่งใดมันคือปาดบ่เข้า <laughs> มันได้เปลี่ยนนะมันปาดบ่เข้าเลย
ใบมีดเริ่มตัดฟางบ่ขาดเนาะค่ะ เปลืองน้ำมันมากนะคะคนขับก็ ไอ้บ่พอใจปานใดบอกว่าต้องเปลี่ยนแล้วไม่งั้นงานก็จะบ่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยต้องพากันทำการซื้อทั้งแถบมาเปลี่ยนค่ะ ปีนี้ก็หมดชุดใหญ่ไปอีกชุดหนึ่งนะคะ แต่เปลี่ยนทั้งแถบมันก็ง่ายกว่าที่จะเปลี่ยนเป็นเล่มล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าขึ้นว่ามันบ่คมแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้เทิงหมดอยู่ดี ตรงเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนของปีที่แล้วเองเด้อค่ะใบมีด เหมือนแบบปีนี้ข้าวงามกันหลายอีหลีค่ะ มันก็เลย
ไปค่ะ งั้นก็เอาข้าวไปส่งรอบสุดท้ายของค่ำนี้ค่ะ ก็เก็บรถเกี่ยวไว้ค่ะ นอนทุ่งนากัน สามทุ่มกว่าค่ะ สู้ต่อบ่ไหวเพราะว่าหมอกลงเยอะแล้วค่ะ เปียกแล้ว ติดคอเนาะค่ะ เกี่ยวก็บ่ไหวก็เลย ไว้สู้กันใหม่มื้ออื่นเช้าค่ะ ไปค่ะ รอลุ้นพ่ออีกแล้ว ไต่ลงคูสูงอีกแล้ว เดะลาเลาเล่นคูสูงอีกแล้ว แล้วเหลืออีกไร่นี่ไร่เดียวค่ะ ก็จะเสร็จแล้วของเจ้านี่ ฮะ เนี่ยเราสิลงเนี่ยค่ะ น่ากลัว เนี่ยว่าน่ากลัวเกินไปอ่ะ พอพ่อสิหลุด เอาแล้ว เอาแล้วทีนี้ เออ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  โอ้โห โอ้ โหโห ถามว่าจะมีคนอื่นที่จะขี่ลงได้แบบพ้อแบบนี้บ่ หายากเด้อค่ะ บอกเลยแม่นหัวซักแล้ว เพราะว่าจะบ่ใจเย็นนี่ก็บ่ได้อีหลีเดะนี่ เฮ้ย เลาโอเค เลาปลอดภัยหายห่วง <laughs> ที่ฟางตกใจทุกเที่ยก็ ถ่ายแล้ว ไปแล้ว เตรียมลงไร่นี่ล่ะค่ะ เฮ้ย จะหายใจคว่ำ ขนาดฟางมีรถเกี่ยวแท้ๆฟางยังบ่ทันได้ขับเป็นจริงเป็นจังเลย <laughs> ฟางยังบ่ทันได้รู้ระบบการปานใดค่ะ เพราะเลาบ่ค่อยอยากให้ฟางจับหยังดอก <laughs> เพราะว่าฟางใจเย็นบ่ได้คือเลา เดี๋ยวสิเฮ็ดรถเลาพังเลาว่า เลาเลยบ่ค่อยให้ฟางจับอิหยังนำ รถกระบะเลาก็บ่ให้ฟางจับนำจนฟางขี่สิบ่เป็น ฟางใจเย็นกับการทำสวน แต่ว่าถ้าให้ฟางขับนี่ฟางจะเป็นคนอีกอารมณ์หนึ่ง เลาเลยบ่ค่อยอยากให้ฟางเลยจับรถเพิ่นปานใด ข้าวเหนียวค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้เป็นลมแดดแล้ว เหลืออีกประมาณแล่นอีกน่าจะสี่รอบ ฮะ อะค่ะ ลงเกี่ยวเจ้าใหม่อีกแล้วค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วฟางเพิ่งจะว่างถ่ายคลิปให้พี่ๆเบิ่งนะคะ เพราะว่าคาเก็บข้าวอยู่ ก็จะเสร็จไร่นี้ค่ะ ยังเหลืออีกหลายไร่เลยเนาะค่ะ คำนี้อีกแล้วนะคะ เพิ่งจะแล้วไปแค่ให้นั่นให้นู่นค่ะ แล้วก็ให้นี่นู่นตรงนี้ค่ะเหลืองๆนี่ ไปนู่นอีกลึกลงไปอีกค่ะเหลืออีกหลายห้องเอ้ยมันปลูกผักงามงาม แล้วดูแลคนเดียวเลยแบบเก่งมาก เห็นไหมค่ะ ผักงามคักเลย แบบพริก นั่นกระแตงทั่วค่ะ เฮ็ดสวนดีมากเลยค่ะ เขาลงค่ะ เขาลงกัน มื้อนี้ทีมงานฟางขาด โอ้โห แล่นกันให้วุ่นเลยมื้อนี้ทีมงานฟางหาย ก็เหลืออีกไร่นี้ค่ะ แล้วก็นู่นหายาวลงไปนู่น เห็นเหลืองๆอยู่บ่ค่ะ ตรงตรงผาไอ้ด่างสีฟ้าๆนู่น ไปลงไปพู้นค่ะ เหลืออีกเยอะเลยของมื้อนี้ สงสัยจะค่ำนี้อีกแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ก็จะสี่โมงแลงแล้ว ได้ข้าวหลายมาก ข้าวงามค่ะปีนี้ ขี้แตกนะแม่ อีมึนน่ะ ค่ะ ลงเที่ยวให้นี่อีก แต่เสร็จเจ้านี่ก็คงจะดีเลย ไปค่ะ เดี๋ยวฟางจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ฟางขอตัวไปเก็บข้าวขามก่อน ค่ะพี่ๆเห็นปลาบ่ค่ะ ปลาอิหยังบุ ไล่กินข้าวอยู่นั่นค่ะ แค่แบบ โอ๊ย <laughs> มือฟาง เอาห่วงข้าวลงใส่เห็นบ่ค่ะ โอ้โห สวบกันกินข้าวเม็ดข้าวแบบนี้ด้วย โอ้ ทั้งลูกทั้งแม่เลยนะคะนั่น ไม่ใช่ปลานิ่นข้างดำใช่ไหม <laughs> อ๋อ ปลาขาวค่ะ ปลาขาว มันกินฟางด้วย กินฟางข้าว กินเม็ดข้าวเหรอคะ ค่ำอีกแล้วค่ะ ก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวหนาวสั่นๆล่ะ เฮ้ย บางทีฟางก็อยากหมดงานแล้วล่ะ ร่างกายฟางไม่ไหว <laughs> แต่ว่างานยังเหลืออีกหลายเจ้าเลยค่ะ เจ้าของนาก็เกี่ยวบักคักเลย ฟางอยากเว้าในมุมเจ้าของรถเกี่ยวคือกันเด้อ เดี๋ยวฟางสิมาเว้าสู่ฟังดีกว่าค่ะ ว่าในมุมรถเกี่ยวเป็นแบบใดกับเจ้าของนาที่แบบเขียวๆแบบบักคักเลย มื้อใดสิลง มื้อใดบ่แล้วอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ไปละค่ะ เราก็เกี่ยวข้าวค่ำอีกเหมือนเดิม ฮ่า ไปค่ะ เก็บข้าวหมดแล้วไร่ใหญ่มากเลย <laughs> ล่าสุดขา ตอนเฮ็ดมันก็ไคแหน่แล้วค่ะ พอเซาเฮ็ดเท่านั้นล่ะมันปวดปวดเลยบัดนี้ <laughs> ก็มันเก็บเสร็จแล้วจะให้ไปเฮ็ดอีกก็สิบ่ไหว พักก่อน บ่ไหวบ่ไหวเลย เห็นบ่ค่ะ พู้น อันนี้ไร่ใหญ่เลยจนกว่าจะเสร็จ อ๋อ มื้อนี้จะได้กินข้าวจักทุ่มน้อ ถ้าบ่เสร็จเลาก็บ่ค่อยอยากจะหยุดกินข้าวเดะค่ะ เพราะว่าเจ้านี้จะ ก็เหลือไร่นี้สุดท้ายแล้ว ก็จะได้พักหรือเปล่าก็บ่รู้ หรือว่าจะไปลงอีกเจ้าหนึ่งบุค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยอยากเกี่ยวยามมื้อแลงเนาะค่ะ เพิ่นว่าเราสิเหยียบย่ำข้าวเพิ่น เลยจะบ่ค่อยอยากสิเกี่ยวยามมื้อแลงปานใด แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ รถเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวเนาะค่ะ เพราะงานบ่แล้วก็ต้องเกี่ยว ให้แล้วมันจั่งสิได้ไปเจ้าใหม่ มันจะมาหยุดเพราะค่ำมันก็บ่ได้ ห่าลางคนเพิ่นเกี่ยวฮอดตีสองตีสามเลยเนาะ แต่ว่ารถฟางมันหลายปีแล้วมันบุกขนาดนั้นบ่ได้เนาะค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวฟางมาอัปเดตอีกทีหนึ่งค่ะ เจ้าหน้าพู้นล่ะยังเจอกันใหม่เนาะค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว